วันนี้ใน website ราชกิจจานุเบกษาครับได้มีการเผยแพร่คำสั่งของหัวหน้าคสช.นะครับใช้อำนาจในมาตรา 44 ครับสั่งให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรนะครับพ้นจากตำแหน่งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครและแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครทำหน้าที่เป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครซึ่งในวันนี้ครับทางพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.ก็ได้มีการชี้แจงถึงสาเหตุที่มีการออกคำสั่งดังกล่าวนะครับโดยระบุว่าเพื่อให้การบริหารงานของกรุงเทพสามารถเดินหน้าได้อย่างต่อเนื่องโดยใน หนังสือคำสั่งของหัวหน้าคสช.ได้ระบุนะครับว่า ให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรพ้นจากตำแหน่งผู้ว่ากทมและแต่งตั้งพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองเป็นผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครจนกว่าจะมีการเลือกตั้งหรือจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่นแล้วนอกจากนี้ครับ หลังจากมีคำสั่งของคสช.ที่ 50/2559 เรื่องการประกาศรายชื่อเจ้าหน้าที่ของรัฐที่อยู่ระหว่างการถูกตรวจสอบเพิ่มเติมครั้งที่ 6 ลงวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมาให้ระงับการปฏิบัติราชการหรือหน้าที่ในกทมของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์เป็นการชั่วคราวเพื่อตรวจสอบหรือว่าหาข้อเท็จจริงตามข้อกล่าวหาต่างๆและองค์กรที่มีอำนาจหน้าที่ตรวจสอบตามกฎหมายครับซึ่งวาระการดำรงตำแหน่งของผู้ว่ากทมกำลังจะสิ้นสุดลงในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้าและไม่สามารถจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมคนใหม่ได้ก็เลยให้มีการใช้คำสั่งฉบับนี้นะครับเพื่อให้การดำเนินงานต่างๆเป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ส่วนที่ทำเนียบรัฐบาลนะคะพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชาเองก็พูดถึงกรณีที่มีคำสั่งมาตรา 44 ให้หม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์บริพัตรพ้นจากตำแหน่งนะคะนายกบอกว่าอย่าเพิ่งไปตีความว่าถูกหรือผิดซึ่งขณะนี้ทุกอย่างอยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่ว่ามีความจำเป็นต้องให้การบริหารงานแผ่นดินเดินหน้าไปได้ต่อเนื่องส่วนเรื่องของกฎหมายคงต้องว่ากันต่อไปนะคะ
เรื่องของการ เดี๋ยวก็คงมีข่าวมาเรื่องของการ บริหารราชการในส่วนของกทมนะก็อย่าเพิ่งไปพูดว่ามันผิดมันถูกอะไรไปอยู่ในกระบวนการทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นวันนี้เราจำเป็นต้องปรับการบริหารงานให้มันสอดคล้องกับภาระหน้าที่นะครับเพราะหลายอย่าง ถ้ามันไม่ชัดเจนมันก็บริหารงบประมาณไม่ได้ตามกฎหมายนะมันต้องมีคนที่ทำงานตรงนี้นะครับเรื่องอื่นๆเป็นเรื่องของกฎหมายว่ามานะฮะ
ซึ่งในช่วงเวลา 14:30 น.ที่ผ่านมานะคะพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครก็เข้าร่วมประชุมเตรียมการพระราชพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชณบริเวณกองอำนวยการร่วมมณฑลพิธีท้องสนามหลวงซึ่งก็ให้สัมภาษณ์กับทางผู้สื่อข่าวด้วยนะคะบอกว่าทราบเรื่องนี้ในวันนี้ล่ะค่ะเวลาประมาณ 9 นาฬิกาทางนายกรัฐมนตรีเป็นผู้โทรศัพท์มาแจ้งทราบซึ่งการเข้ามารับตำแหน่งผู้ว่ากทมในขณะนี้ก็ไม่ได้มีความกังวลอะไร เนื่องจากกว่า 3 ปีที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่ในฐานะเป็นรองผู้ว่ากทมอยู่แล้ว ดูแลงานต่างๆมามากมาย อีกทั้งยังผ่านงานบริหารราชการรูปแบบอื่นมาด้วย จึงตั้งใจทำงานดูแลประชาชนให้ดีที่สุดนะคะ
ส่วนคณะผู้บริหารของกทมนะครับโดยเฉพาะตำแหน่งรองผู้ว่ากทมนั้นทางพลตำรวจเอกอัศวินกล่าวว่าทางรองผู้ว่ากทมชุดเดิมที่เคยปฏิบัติหน้าที่ที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นนางผุสดีตามไทยนายจุมพลสำเภาพงศ์และนายอมรกิจชเวงกุลนั้นคงไม่สามารถเข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้ว่าต่อไปได้เนื่องจากเป็นไปตามความเห็นของนายกรัฐมนตรีด้วยครับเบื้องต้นได้มีการพิจารณานายจักรพันธ์ผิวงานซึ่งเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองปลัดกทมมาร่วมงานนะครับส่วนผู้เหมาะสมอีก3ตำแหน่งนั้นก็จะมีการเร่งพิจารณาแต่งตั้งโดยเร็วครับซึ่งคาดว่าจะเสร็จสิ้นภายในวันที่ 21 ตุลาคมนี้โดยงานกทมที่ต้องดูแลอย่างเร่งด่วนก็คือการจัดงานพิธีพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชซึ่งต้องดำเนินการให้สมบูรณ์ที่สุดครับ